โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับรายการ TH 2016 อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ลงคลิปที่ 3 แล้วนะครับผมแต่วันนี้จะไม่ได้มาเล่นอะไรสักอย่างนะครับผมแต่จะมาแจก รหัสเกม Crisis Action นะครับอยู่เซิร์ฟ Avenger นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับอยู่เซิร์ฟ Avenger ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูของกันเลยครับนี่ครับก็มีปืนนี้นะครับผมVP 1นะครับตัวนี้ครับปืนนี้ก็สุ่มได้มานะครับผมใช้300เพชรครับสุ่มครับแต่ได้มากระบอกเดียวนะครับผม ก็วันนี้เอามาแจกกันฟรีๆเลยเนื่องจาก ฉลองครับครบ100 Subscribe ครับผม ก็ดีใจกับผมด้วยเนาะ โอเคครับผมแล้วผมก็จะมาแจก รหัส นี่แหละครับผม โอเค กติกามีง่ายๆก็คือการ ผมไม่ได้มาแจกอันนี้ดิ ให้พวกคุณนะครับผม แอดไลน์ผมมานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งID ไลน์ไว้ที่คิดเห็นนะครับผมข้อคิดเห็นนะเฮ้ย แสดงความคิดเห็นนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผมแล้วก็ทักมานะครับผมว่าอยากได้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับผม แล้วผมก็จะสุ่มแจกรางวัลนะครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็ทักมานะครับผมใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ามันก็ไก่อยู่นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ผมแค่ผมว่า